โยโยโยบ่ายสองโมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝาก วี ไอ พี KLN ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์ Friday Night นะครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสครับนีสอันดับ สิบสอง จะเปิดบ้านเจอกับแซงเอเตียนอันดับ สิบหกนีสมี สี่ แต้มจากการชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง เกมล่าสุด บุกแพ้มาร์เซมา ศูนย์ต่อสอง นะครับแฟรงค์ไฮกุนซือมีผู้เล่นแกนหลักอย่างมาซินบูก้าเป็นประตูนะครับ เกมรับเนี่ยจะได้มอยบอมบิโต้พ้นโทษแบนกลับมาเล่นกับดันเต้ครับตรงกลางก็ปาโบโรซาริโอตองกีเอนดอมเบเล่นะครับโมฮัมเหม็ดโชครับแนวรุกก็ยูซุฟามูโกโก้ตัวใหม่เชลมี่โบก้านี่ก็ปีกความเร็วสูงจากไอวอรี่โคสต์นะครับในขณะที่ซังเอเตียนเนี่ยมี สาม แต้มจากการชนะ หนึ่ง แพ้ สาม เกมล่าสุดเพิ่งจะปลดล็อกชนะนัดแรกนะครับเปิดบ้านชนะลิวมา หนึ่งศูนย์ ครับโอลิเวอร์ดอร์กุนซือก็มียูบิสอับเดลฮามิดคุมเกมรับตรงกลางก็ปีเอ็กว่ากับมาทิสอาวากูนะครับแล้วก็แนวรุกมีมาเทียสคาฟาโรซูริโกดาวิทัชชวิลี่ตัวจอร์เจียนะครับแล้วก็ลูคัสสตาร์ซินยืนกองหน้าครับจากผลล่าสุดต้องย้อนไป สาม ฤดูกาลก่อนตอนนั้นนีสเอาชนะไปกลับในบ้าน สี่สอง เกมเยือน สามศูนย์ ก่อนเกม นีสเป็นต่อแน่นะครับเอาง่ายๆนีสต้องการแต้มครับหลังจากไปแพ้มาร์เซมาในเกมล่าสุดแต่ว่าเกมนี้กลับมาเล่นในบ้านในขณะที่แซงเอเตียนดูเหมือนว่าเลื่อนชั้นกลับมารอบนี้โอกาสจะกลับไปลีกเดอร์อีกก็มีสูงนะครับเพราะว่าคือชนะก็จริงในนัดที่แล้วแต่เล่นในบ้านปัญหาแซงเอเตียนคือเกมเยือนเลยครับเกมนี้วัดใจนีสไม่ต้องคิดเยอะนะครับพี่เฉินมองว่าจะเปิดบ้านเบียดชนะแน่ๆอย่างน้อยหนึ่งประตูครับให้เชียร์นีสเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย